การย้ายไปร่วมทีมฮวาซอง IBK อันทอสสโมสร ในวอลเลย์บอลลีกหญิงอาชีพเกาหลีใต้ของ ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราดมือเซตสาวทีมชาติไทย กลายเป็นที่จับตาของบรรดาสื่อแดนโสมเป็นอย่างมาก ซึ่งแม้ผลงานของต้นสังกัดเจ้าตัวในช่วง 3 เกมแรก จะยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแพ้มา 3 เกมติดต่อกันแต่สื่อเจ้าถิ่น ก็ให้ความชื่นชมในฝีมือของมือเซตสาวไทย หลังมีผลงานการเซตบอลที่ยอดเยี่ยม โดยเกมล่าสุดแม้ทางด้าน IBK อันทอสจะเป็นฝ่ายแพ้ให้กับ GS คานเทคโซ 1-3 เซต 22 25 25-15 22 25 และ 20 25 แต่ทางด้าน Sporty.com สื่อกีฬาชื่อดังก็ได้ทำข่าวว่ามีแฟนชาวไทย เข้าไปให้กำลังใจนักตบลูกยางสาววัย 30 ปีถึงในสนามฮวาซองอินดอร์ ยิมเนเซียม แฟนกีฬาทั้งสองคนชูป้ายให้กำลังใจพรพรรณด้วยภาษาเกาหลี ภาษาไทย และธงชาติของทั้งสองประเทศ แม้ตัวหนังสือภาษาเกาหลีจะคดเคี้ยว แต่มันก็แสดงออกถึงความตั้งใจของพวกเขา ซึ่งเมื่อพรพรรณเห็นเธอก็โบกมือและยกมือไหว้ขอบคุณ ถือเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนรู้สึกประทับใจ และเต็มไปด้วยรอยยิ้มกับกำลังใจจากบ้านเกิดของเธอ สื่อเจ้าถิ่นรายงาน